นะโม เม
พุทธเตชะสารตนะตยธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานา รายปรเมสุราสิทธิพรัมมา
จะอินทา
จะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตงคังคาจะสพระมชัยยประสิทธิภวันตุเต
ชัยชัย
ธรณิธรณีอุนทติอุทตินาทินาทิชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิไรสัยเสนเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีรโสมพีนาเคนตนาคีปีศาจพุทธกาลี
ชัยชัย
ทุนนิมิตโรคีชัยชัยสิงคีสุทาทานามุขชาชัยชัยวรุณนโมคาสาตรา
ชัยชัย
จัมปาทินาคกุลกันโทชัยชัยคัชคนนตุรงสุการภูชงสีหาเปียกทีปา
ชัยชัย
วรุณนโมกายาตาชิตาชิตาเสนาเรียปุญจสุทินรดี
ชัยชัย
สุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตะเลสตาสุชัยยา
ชัยชัย
ธรณีสันตินสทาชัยชัยมังครารัญญาภวะเกชัยชัยวรุณยาเกชัยชัยรักเสสุรภูชเตชา
ชัยชัย
พระเมนตคณาชัยชัยราชาธิราชาชัยชัยชัยปัทวิงสาพัง
ชัยชัย
อรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพระมา
สุราโค
ชัยชัยนาโควิรุณโกวิรูปังโคจันทิมารวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจา
อคิวายโย
จะปาชุนโหกุมารโรทัตระตะโกอัฏฐา รสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกา
สัพ
พชัยยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะตัสสปาโล
จะชัย
ยะกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเต
เช
นะโหนตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปา
ปิมโต
ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถา
พระมคณาม
มเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโย
อุโค
สยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโต
อายัง
มารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณา
มเห
สิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพ
ธิมันเต
ปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโต
อายัง
มารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา
ชัย
ยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปา
ปิมโต
ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยตถาสพพัมปคณามเหสิโน
ชยัน
โตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล
อปรา
ชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทติ
สุนา
กตังสุมังคลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเต
ปทา
คินาปทาคินานิกตาวานาลพันตเทปทาคิเนเตอัตลันตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคา
สุขิตา
โหทัสหสัมเพหิยาติปิสุนันตุโปนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตา
ทีคา
ยุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุ
ชินะ
ศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรกาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยะถาระหัง